หนิงปณิตาโผล่เมนกลางไอจีอุ๊งอิ๊งแพทองธารหลังเห็นโพสต์ล่าสุด ผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการข้อมูลเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม รายงานผลการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม มีผู้มาใช้สิทธิ์ สามสิบเก้าล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คนจากประมาณ ห้าสิบสอง ล้านกว่าคนพรรคก้าวไกลแบบ โดยสสแบ่งเขต หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่นั่งและคะแนนบัญชีรายชื่อมีคะแนน สิบสี่ล้านสองแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คะแนน ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นผลการเลือกตั้งยังไม่เป็นทางการแต่ทางด้านทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นั่งแท่นว่าที่นายกรัฐมนตรีแล้วเรียบร้อยล่าสุดทางด้านอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของตระกูลชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่ายินดีกับพรรคก้าวไกลยินดีกับประชาชนที่โหวตให้ก้าวไกล เป็นคำตอบชัดเจนว่าวันนี้คนต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆวันนี้ดิฉันขอยืนยันจุดยืนเดิมและเคารพในหลักประชาธิปไตยพรรคที่ได้เสียงข้างมาก จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและดิฉันพร้อมจะโหวตให้ผู้ที่ได้รับฉันทามติสูงสุดจากประชาชน สำหรับพี่น้องประชาชนที่โหวตให้พรรคเพื่อไทยดิฉันขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งเช่นกันที่ยังไว้ใจ เชื่อมั่นให้โอกาสไม่ใช่แค่การลงคะแนนเมื่อวานแต่ขอบคุณสำหรับความไว้ใจและเชื่อมั่นที่มีให้กันเสมอมาค่ะ ดิฉันขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีต่อสส เขตจากพรรคเพื่อไทยที่ชนะการเลือกตั้งขอบคุณการทำงานหนักตลอดมาและได้กลับไปรับใช้พี่น้องประชาชนอีกครั้ง ขอให้ยึดมั่นทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปมั่นคงไม่หวั่นไหว พรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนพวกท่านเช่นที่ทำเสมอมา สำหรับผู้สมัครที่ไม่ได้เข้าสภาด้วยกันครั้งนี้ดิฉันขอขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของพวกท่านเสมอมาพวกเราไม่มีข้อกังขาเลยค่ะและดิฉันเชื่อว่า แม้จะมีตำแหน่งหรือไม่แต่หัวใจที่ยึดมั่นทำเพื่อประชาชนจะยังอยู่ในตัวของพวกท่านสู้ต่อทำงานต่อ งานของเราคือการทำเพื่อประชาชนค่ะซึ่งงานนี้ทางด้านหนิงปณิตาได้เข้ามาคอมเมนต์กลางเฟซบุ๊กอุ๊งอิ๊งแพทองธารเอาไว้ว่า รักในสปิริตแม่ไม่ผิดหวังเลยที่ตามเชียร์ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับกดไลค์ให้อย่างมากมาย